วันนี้ผมมาสอนทุกคนเล่นเกม Fivem ครับ เกม Fivem เนี่ยไม่ใช่จะมีแต่ข่าวที่เสียเสมอไปนะครับผมนะมีเรื่องดีๆด้วยนะครับผมบางคนก็ทำงานสร้างรายได้สร้างอาชีพกับเกมนี้นะครับเกม Fivem นี่แหละ นะครับ ก็เราจะสามารถซื้อขายของเป็นเงินจริงได้นะครับผมไม่จำเป็นต้องเป็นสตรีมเมอร์เสมอไป นะครับผมจะสอนตั้งแต่เริ่มเล่นกันเลยเลยกัน นะครับผมครั้งแรกที่เราเข้าเกมมาครั้งแรกเนี่ยกด F1 เลย นะกด F1 เลยนะครับเพื่อตั้งค่ามือถือ นะ F1 จะเป็นการเรียกใช้มือถือออกมานะให้เรากดไปที่ส่วนการควบคุมนะครับผมให้ใช้ ในส่วนของเมาส์ได้ครับ สำคัญมากเลย หลังจากที่เราเนี่ยตั้งค่ามือถืออะไรเสร็จแล้วเนี่ยให้เรานะครับผมเข้าไปยัง เมืองนะเข้าไปในเมืองนะมันจะมีจุดหนึ่งที่มีคนเยอะๆนะฮะ เราสามารถกดปุ่ม ESC ดูในแผนที่ได้มันจะเป็นรูปแบบ รูปโถงสีฟ้าๆเยอะๆนะฮะ ตรงนี้เลยนะเสร็จแล้วเนี่ยถ้าทำการกด F2 ครับผมเพื่อเปิดเอารถมานะฮะหลังจากที่เรามีรถเนี่ยเราก็ขับรถไปฟาร์มที่เหมืองนะฮะ กดปุ่ม ESC ผม mark จุดไปที่เหมืองครับแล้วก็ขับรถไปเลยครับ อันนี้เขาเรียกว่าการฟาร์มเหมืองนะครับผมซึ่งการฟาร์มเนี่ยจะมีหลายรูปแบบนะครับผมทั้งเลี้ยงสัตว์นะขุดเหมืองทำงานรอบเมืองทำงานที่เกาะทำงานเทาทำงานดำนะฮะซึ่งแต่ละอย่างเนี่ย ผมจะไล่ไปทีละอย่างแล้วกันครับผมส่วนสำหรับที่เขามีปัญหากันน่าจะเป็นงานเทากับงานดำทำให้ เด็กๆเนี่ยเอาไปเลียนแบบในชีวิตจริงนั่นเองครับ ซึ่งผมในที่นี้นะฮะผมจะทำเพียงแค่งานขาวนะผมคืองานปกติ นะครับผมคืองานขุดเหมืองนี่แหละเท่านั้นครับผม พอเข้ามาแล้วเนี่ยให้เรากดปุ่ม E เพื่อทำการ auto มันจะขุด auto จนกว่าหินแร่ที่อยู่ด้านซ้ายมือเนี่ยครบ100มันจะหยุดเอง ซึ่งแต่ละเซิร์ฟเวอร์นะผมนะเขาเรียกเซิร์ฟเวอร์ว่าเป็นประเทศนะแต่ละเซิร์ฟเวอร์จะทำแตกต่างกันนะฮะแต่ว่ามันก็จะมีส่วนที่ใกล้เคียงกันเราสามารถใช้วิธีนี้ทุกประเทศทุกเซิร์ฟเวอร์ได้หลังจากที่ครบ100เนี่ยเราทำการเบิกรถนะครับผมเพื่อเอาแร่เนี่ยไป process อีกทีหนึ่งนะฮะ มันจะมี NPC อยู่ตัวหนึ่งที่ทำให้แร่ของเราเนี่ยกลายเป็นแร่อีกชนิดหนึ่งได้นะครับผม ก็สำหรับประเทศนี้ประเทศเดียวนะ ประเทศอื่นเนี่ยน่าจะอยู่ในส่วนของใกล้ๆเคียงกันนะครับเพื่อไม่ให้เราทำการปั๊มของมากเกินไปเดี๋ยวเงินมันจะเฟ้อนะฮะ มันก็เลยต้องเอาไป process แล้วกลับมาขุดอีกรอบหนึ่งครับ เราก็ขับรถไปเนาะ แล้วก็ไปคุยกับมันจะเป็นพวกหมีแพนด้าอยู่นะหรือไม่ก็คน นะครับผมพอไปคุยปุ๊บมันก็จะแปลงหินแร่นะครับผมกลายเป็น ไอเทมอีกชนิดหนึ่งครับ หลังจากที่ตัวละครเนี่ยทำการแปลงสภาพเสร็จแล้ว เบิกรถกลับมานะครับผมวกไปที่เหมืองอีกครั้งหนึ่งไปขุดให้ครบ100ชิ้นนะฮะแล้วกลับมา process ใหม่อีกครั้งหนึ่งเราจะทำอย่างนี้ได้ประมาณ10รอบเพราะว่าไอเทมที่ถูกแปลงแล้วเนี่ยมันสามารถเก็บได้ทั้งหมด 1,000 ชิ้นนั่นเองครับแต่เราขุดได้ ก็คือ100ชิ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องกลับเหมืองไปกลับมา process เนี่ย10รอบครับ ก็ถือว่าเป็นการทำงานขุดเหมืองแบบ <laughs> แบบงานหนักเลยแหละนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูค่าตอบแทนกันทีหลังเนาะ โอเคหลังจากที่เราทำการขุดครบ10รอบแล้วเนี่ยในส่วนของเซิร์ฟเวอร์ที่ผมเล่นอยู่ตอนนี้มันจะต้องมีการทำการเอาไปเผาอีกนะฮะ เราจะต้องไปเผาในเมืองครับผมจะเป็นเตาหลอมแบบเนี้ย นะครับผมแล้วก็ขับไปเผาได้เลย ซึ่งสำหรับใครที่จะ ฟาร์มมาแล้วก็เอาไปขายเป็นเงินจริงเนี่ย ต้องระวังเรื่องกฎของเมืองด้วยนะครับผมแต่ละเมืองก็จะมีกฎของเขานะครับผมเพราะว่าป้องกันการโกงด้วยแหละ แล้วก็ บางประเทศก็ไม่ให้ซื้อขายเป็นเงินจริงนะครับผมก็ ต้องระวังเรื่องนี้ไว้ด้วยครับผมสำคัญมากๆนะฮะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับผมก็จะมีในส่วนของ การที่ประเทศไหนเนี่ยที่หาเงินยาก ราคามันก็ยิ่งสูงไปด้วยนะครับ หรือว่าบางประเทศเนี่ยที่อยู่กันไม่นานก็ อาจจะเพราะแบบมันฟาร์มง่ายเกินไปนะฮะ ก็เลยของมันก็เลยต้องเฟ้อพอของมันเฟ้อแล้วเนี่ยมันก็จะ ระบบเศรษฐกิจมันก็จะไม่ค่อยดีนะครับผม ยิ่งที่ประเทศฟาร์มยากๆเนี่ยมันก็ยิ่งแพงเหมือนกัน นะฮะ ไปครับผมนะระหว่างที่เราคุยเรื่องนี้ก็จะถึงเหมืองละ <laughs> ถึงเตาเผาแล้วนะครับผม ที่เผาก็จะมีในส่วนของการเผาแป๊บเดียวเองสำหรับประเทศนี้ครับ สำหรับบางประเทศเนี่ยอาจจะไม่มีการ process หรือเผาเลยนะฮะ โดยเฉพาะบางประเทศเท่านั้นที่มีการ process กับเผา หลังจากที่เราเผาเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราจะทำการขับรถไปขายนะฮะเราจะได้เงินจริงๆละเป็นเงินในเกมนะอันนี้นะครับผมสำหรับการเอาเงินในเกมไปขายเนี่ยแล้วแต่การตกลงกันเลยนะครับผมระหว่างผู้เล่นนะไปหาลูกค้ากันเอาเองนะ บางทีมันก็หลงทางมั่งนะ <laughs> นะครับผม การซื้อขายกันเนี่ยแล้วแต่ผู้เล่นจะตกลงกันจะคุยกันผ่าน Discord หรือว่าคุยกันในเกมจะส่งจดหมายในเกมไปก็ได้แล้วแต่เราจะต้องการนะฮะ ตอนนี้ผมขับรถมาถึงตลาดกลางแล้ว เราจะทำการขายให้กับ NPC หมีแพนด้าที่ตรงกลางเห็นไหมแต่ละประเทศก็แตกต่างกันนะครับผมทำการ ราคามันก็จะมีขึ้นขึ้นลงลงด้วยนะครับผมทำการกด ขายไปเลยนะฮะ รอบนี้ได้ขายทองได้เท่าไหร่เนี่ย ขายหินก่อนได้ 4,000 นะฮะทำไป10รอบ10รอบนะครับผม 4,000 แล้วก็อันนี้ของได้คือทองแดงอีก 2,900 นะฮะ เสร็จแล้วก็จะมีแร่อื่นๆอีกนิดๆหน่อยๆนะครับผม1,100นะครับผม450 บางคนก็จะเอาแร่พวกนี้ไปคราฟด้วย แร่พวกนี้สามารถขายให้กับผู้เล่นด้วยกันได้ ไม่จำเป็นต้องขาย NPC เสมอไป ขายให้กับคนอาจจะได้ราคาสูงกว่า NPC ด้วยซ้ำแต่ปัญหาคือเราจะหาลูกค้าจากไหน หลังจากที่ได้เงินมาเนี่ยเราจะไปต่อยอดนะครับผม ถ้าไม่เราเอาเงินเนี่ยไปขายให้กับผู้เล่นนะฮะ แล้วแต่นะเซิร์ฟเวอร์หนึ่งก็ M ละประมาณสัก 3,000 อย่างเงี้ย บางเซิร์ฟเวอร์ก็ M ละ1,100บางเซิร์ฟเวอร์ก็ M ละ500อย่างเงี้ย แล้วแต่ว่าเซิร์ฟเวอร์นั้นเนี่ยจะราคาเท่าไหร่ นะผมยิ่งเซิร์ฟเวอร์หาเงินง่าย ยิ่งราคาถูก หาเงินยากราคาก็ยิ่งแพงนะฮะผมเป็นเรื่องปกติ การต่อยอดเงินนั่นก็คือการเอาไปซื้อรถ ซึ่งเอามาแบกของไม่จำเป็นต้องแบบวิ่งกลับมาในเมืองทุกครั้งอย่างเงี้ย แบบรถที่สามารถใส่ของไว้ท้ายรถได้อย่างเงี้ยก็จะเป็นเขาเรียกว่ารถโลนะครับผม สามารถไปซื้อรถมานะฮะเพื่อเอามาใส่ของได้ หรือว่าจะเอามาแต่งรถเพื่อให้รถมันเร็วขึ้นจะได้กลับเมืองว่าได้ไวขึ้น หรือว่าซื้อขายอาวุธนะครับผม ซึ่งเอาอาวุธเนี่ยมาทำการต่อสู้กัน สู้กันขึ้นแก๊งอะไรประมาณนั้น หรือว่าเอาไป ซื้อรถเพื่อไปทำงานเทาหรือว่างานดำต่อไป อย่าลืมว่าผมทุกครั้งที่เราซื้อรถเสร็จแล้ว แล้วก็หรือว่าตอนที่เราจะออกเกมเนี่ยรถที่เรามีอยู่ ถ้าเราจอดทิ้งไว้รถเราต้องเอาไปพาวใหม่ เราจะเสียค่าพาวด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องเอารถเราไปเก็บในพาวไม่งั้นเนี่ยเราก็จะเสียรถคันนี้นะฮะโดยที่ถ้าเราอยากจะได้คืนก็ต้องไปพาวใหม่ ซึ่งราคาการพาวใหม่เนี่ยค่อนข้างแพง นะฮะอย่าลืมไปเก็บด้วยนะในพาวก็คือในแผนที่ที่ผมชี้เลยก็คือหลังคาสีฟ้าๆนะฮะ ก็อย่าลืมบางประเทศเขาก็จะ ปิดเซิร์ฟทุกเที่ยงคืนเที่ยงวัน6 โมงเย็นเนี่ยอย่าลืมต้องรถไปจอดด้วยนะ เอาละนอกจากงานเหมืองจะมีงานชนิดอื่นด้วยนะครับผม ก็รอบๆเมืองเขาเรียกว่างานรอบเมืองครับไอ้พวกนี้เนี่ยจะไม่สามารถอยู่ได้นานนะ แค่อยู่ได้แป๊บเดียวก็จะต้องเปลี่ยนงานไปเรื่อยๆครับผมแต่ว่าไอเทมจะเต็มเพียงแค่ไม่กี่ชิ้น พอเต็มแล้วเนี่ยเราก็ต้องเปลี่ยนไปงานอื่น เพราะว่ามันจำกัดช่องของเอาไว้ นะครับผมว่างานแต่ละชิ้นเนี่ยเก็บได้กี่ชิ้นนะครับผม อันแรกเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูงานอื่นๆ นอกจากขุดเหมืองครับ ในจุดนี้ผม double click ที่งานเก็บกล่องที่อยู่ใกล้ๆนะฮะ แล้วก็วิ่งตาม GPS ไปเลยครับ เมื่อเราถึงแล้วเนี่ยเอารถไปเก็บก่อนฝากชั่วคราวนะ ตรงนี้เป็นจุดฝากชั่วคราวกดปุ่ม E นะครับ เพื่อทำการเก็บได้ผมนะก็คือตรงนี้ได้ 40 กล่องนะครับ ประมาณนี้พอครบ 40 แล้วมันจะยกเลิก auto เร็วมากครับผมแป๊บเดียวก็ครบ 40 แล้ว หลังจากครบ 40 แล้วผมก็วิ่งไปเลยครับ เบิกรถที่เราฝากไว้ชั่วคราวนะนี่ไม่ใช่ถาวรนะ เบิกรถนะที่ฝากไว้ชั่วคราวไปทำการ process ต่อ จุด process นั้นจะอยู่ไม่ไกลจากจุดฟาร์มนั้นนิดนึงครับผม ก็จะเจอจุด process ละถ้าเล็งในแผนที่ก็จะเป็นแบบจุดสีฟ้าๆนะครับ ก็เต้นไปนะครับผมนะจนกว่าจะครบ 40 อันที่เราเก็บมา เมื่อครบ 40 อันแล้วผมเบิกรถที่เราฝากไว้ชั่วคราว ไปยัง GPS ถัดไปนะฮะงานถัดไปกันเลย จะเป็นงานอะไรก็ได้นะครับผมก็จะอยู่ในส่วนของงานรอบเมือง ไม่มีถูกไม่มีผิดนะมันก็ได้ไม่พอกันแหละ ไองานพวกนี้ที่มันอยู่ห่างกันก็คือ มันเขาน่าจะป้องกันเงินให้มันไม่เฟ้อเกินไป เราก็เลยต้องแบบวิ่งรอบเมืองครับผมเป็นผู้เล่นใหม่ก็ไม่มีเงินที่จะซ่อมรถนะฮะผมก็เลยไปซื้อจักรยานมาจักรยานเนี่ยมันจะไม่มีวันพังครับและไม่ต้องเติมน้ำมันด้วย ทำให้ไม่ต้องเสียเงินค่าซ่อมรถ หรือว่าค่าน้ำมันด้วยนะ <laughs> แต่ว่ามันช้าจนไม่ไหวแต่ว่าค่าซ่อมรถมันแพง <laughs> ก็เลยใช้จักรยานไป หลังจากนั้นก็เอารถไปฝากแล้วกดปุ่ม E เหมือนเดิมนะครับผมผมก็ต้องแจ้งไว้ก่อนนะว่าทุกเซิร์ฟเวอร์ เล่นเกือบจะคล้ายกัน 99.99% เลย ไม่ว่าจะเซิร์ฟไหนไม่ใช่แค่เซิร์ฟนี้นะทุกเซิร์ฟ 99.99% ต้องวิ่งรอบเมืองถึงจะได้เงินเยอะกว่าขุดเหมือง นะครับ หลังจากที่ครบแล้วนะครับก็ไป process เหมือนเดิมนะฮะ <laughs> ก็ไปเต้นกับหมีแพนด้าแล้วครับแต่บางเซิร์ฟเวอร์จะไม่มีการ process นะครับผมแต่ว่าเซิร์ฟเวอร์นี้มี ผมทำแค่3งานพอครับผมมันเหนื่อยนะฮะต่อไปเราลองเอาทำงานแค่3งานเนี่ยไปลองขายในส่วนที่ตลาดกลางดูครับ ก็เนี่ยสาเหตุที่ต้องมีรถที่ต้องมีเงินซื้อรถให้มันวิ่งไวๆเนี่ยก็คือต้องวิ่งกลับไปขายอีกนะครับผม ไปขายของ หลังจากเรามาถึงในเมืองแล้วครับ ตรงนี้นะครับผมก็จะขายของต่อนะฮะกด E นะครับผมจะได้งานละ600เทียบกับงานเหมืองเมื่อกี้ก็ตัดสินใจดูเอาเองครับก็งานรอบเมืองมีอยู่24อย่างแล้วก็วิ่งให้ครบ24รอบ แล้วคูณ600ดูนะฮะกับงานเหมืองอันไหนสบายกว่ากันนะครับผมหลังจากที่เราได้เงินมาแล้วเนี่ยใครจะเอาไปขายนอกเกมหรือว่าจะเอาอะไรว่า ไปต่อยอดอะไรก็แล้วแต่นะผมเป็นการสร้างงานสร้างอาชีพให้กับชาว FiveM ประมาณนี้นะฮะ ใครชอบก็นะฮะผมบางประเทศมันก็ฟาร์มได้เงินเยอะจริงๆ นะผมก็บางคนแบบได้วันละ 300-400 ก็เงิน อะไรนะแรงงานขั้นต่ำของประเทศไทยเลยนะ ผมว่าก็เป็นอย่างดีในการหารายได้จากเกมนี้ ไม่จำเป็นต้องเป็นสตรีมเมอร์เสมอไป นะฮะผมก็ เรามาดูข้อดีของ FiveM ก็ประมาณนี้ เอาละวันนี้ผม Saiber ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว เอารถไปจอดก่อนเดี๋ยวจะเสียค่าพาว เจอคลิปหน้า สวัสดีครับ